ฟรีไฟอีกรอบนะครับ ฟรีไฟวิทจัดก่อนครับพี่ภูเริ่มก่อน ฟรีไฟวิท เริ่มทีเปล่า
เอ้ยเกียร์คูเทนเปิดเลย
เฮ้ย
เอ้ยจังหวะนี้มันต้องแบบจุ๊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 บ
เฮ้ยพี่พี่พี่ลืมวาดอ่ะ
อ่ะปืดปืด
เกียร์คู่เทน
เดี๋ยวนี้ไม่วาดแล้วครับแบบโอเวอร์เทิร์นโอเวอร์เทิร์นนี่ไม่วาดแล้วเหรอ
วาดวาดให้พี่หน่อย
เฮ้ย
โลซ้าย
ทำไม ทำไมมีแต่ตัวบักบักในสนามครับ
ตีดูดหนึ่งไลท์ด้วย
กี่คีย์ครับ
สอง critical
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จบ
เริ่ม turn draw
เอล
charge
คิโอเต้โอเวอร์เทิร์น
and draw เจ็บแปลกๆมือฉัน อืม อืม ไปเลย
เฮ้ย เปิดมาก็เอาร่างนี้เลย
มันไม่มีอะไรแล้วไงล่ะ
เฮ้ย
อ๋อได้เหมือนถ้าเกิดเขายัดโซแล้วได้ จี โอ ก็คือได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อ๋อวัดดวงได้อยู่
แต่มันยากเกินไป แบ็ค
มา
อ่า ตีระเบิด
โอ้ย
ฝันเถอะ
เฮ้ยน้องก็แค่นี้เหรอ
พี่พี่ผมขอบัดดี้เหรอพี่
เอ้ย
พี่ผิดหวังในตัวน้องมากเลยนะ
เออผิด
พี่พี่บัดดี้ผมอยู่ไหนอะ
พี่ผิดหวังมากเลยที่อุตส่าห์ไปยืมเป็นสแตนไว้อะ
อ๋อ แล้ว เฮ้ยทำอะไรได้
ก็ชาร์จสองจุดสองไง
ถือว่าเก่งดี
ถือว่าใช้ได้นะ
รับแรงกระแทกซะก่อน
คนไอค่อยๆแล้วแต่มันมีทุกอย่างเลยครับนั่นอ่ะ
มีอะไรอ่ะ คิดมากเกินไปอีกแล้ว
ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ
เอลคิวตี้ล่างสักล่างประกอบกับเอลคิวตี้ล่างสักล่าง
ร่างแห่งพึ่งเริ่มเริ่มไว้หนวด
อ๋อ
นี่ เริ่มเลย
เฮ้ย เริ่มอย่างนี้ต้อง
จับเลส
อีกแล้ว
เฮ้ย ไม่สบาย
ใบเทค
ใบงั้นนี่
ไม่ได้ไหม
ได้ได้ได้
เป็นคนไม่กันใบเหรอ
ก็เป็นวานิลานะ
อ๋อไม่ไม่ความสามารถไม่โดนยกเลิกทั้งสนาม
แค่นั้นเอง
แค่นั้นแค่นั้น
แค่นั้นเอง
แค่นั้นแหละ ตี
เท่าไหร่บตีผม defense ตั้งเจ็ดพันนะ
เจ็ดพันเหรอแปดพัน
ห้าเหมือนเดิมเป็นใบเดิมแต่แค่เปลี่ยนเทคเป็นลบห้าพันกับ power ห้าพัน defense ห้าพันและหนึ่ง critical
เฮ้ย
ทั้งสนามหรือใบเดียว
monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ
อ๋อ
ก็ไม่เข้า
อ๋อไม่มี เอ คิว เต้นี่หว่าลืม อ่า อ่ะ งั้นตีกลาง
โซกะ มีเพนไหมครับ
เป็นเทรสองขี
ไปลุกมาก่อน
จะทำอะไร
เด้งได้เปล่า
ฮะ เด้งได้เด้งได้
ไอเทมโดนเด้งได้เหรอ
ได้ ลืมแล้วเหรอมันแพ้ทาง
ยก ยกดาบ
ไม่ทำแต่แรกวะ
ยกโล่
ไม่ทำแต่แรกวะ
มันต้องมีเงื่อนไขคือเวทสามใบซึ่งเมื่อกี้เวทใบสุดท้ายอยู่ในโซ
อ๋อเพิ่งไปโซไป
ใช่
Genius ถือว่านี้ Genius ถือว่าเริ่ม Genius แล้ว
เข้ามาเลย defense เจ็ดพัน
ตี
เท่าไหร่
สี่พัน
ไม่เข้า
จบไป
draw
อ๋อยกเฉยๆไม่มีคอร์สเลยนะเก่งยัง
ใช่ใช่แต่มันต้องมีเวทสามใบหรือมากกว่า
ซึ่งมันอยู่ในโซ่พอดี
ใช่ต้อง soulguard ถึงจะใช้ ได้เหมือนเดิม เกต แล้วก็จั่วหนึ่งใบ ชอบอ่า ไปเลยลูกพ่อ บัดดี้คอไปช่องกลาง
ชินกันตัวเหรอ
ใช่แล้วชินกากตัวดราก้อน วิ่งกี่ใบวะ สามสี่
เฮ้ยทำไรทำไร
ห้า ห้าอย่างนั้นเหรอ
จะทำไร
เขาจะหลุมไมโพลิส
มันบังคับชื่อไม่เหมือนกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับน้อง
ใช่ครับ
อีสูขาด
น้องเห็นเกียร์นั่นไหมนั่นแหละไว้ที่ของน้อง
น้องก็รีบใช้ดิในวันในวงอะไร
เออ เออหรือระยะทีดูโซตัวเองอะไรเงี้ย
ไม่มีแม้แต่กระทั่งใบนั้นอะ แค่นั้นพอแบนแล้ว
มา
โอ้น้องได้แค่นี้เหรอ
อ่ะแต่ว่าชินก็ยังใช้กดสเต็กได้นะ
ตีกลางสามขี้
โอ้ย
G E O จัว
เฮ้ย
เลือดเก้า
อย่าบอกน่าจะใช้ร่างแห่ง
อืม อย่าดีกว่า
อ๋อลดหนึ่ง damage เสมอลืม
โอ้โหโอเคมีการระเบิดไหม
ไม่มีไม่มี
เป็นตัวนี้ก่อนนะ
อ๋อตัวยิงไล่อีกแล้ว
แล้วก็
ลงมาจาก skill ได้ระเบิดอะไรไหมไม่มีนะ
ไม่มีตีระเบิดสามที
โอ้ย จะโกรธแล้วนะ
ตอน กลับมาเป็นร่างเดิม สามขี
เดี๋ยวเด็กเอานะ
ผ่านเถอะ
เดี๋ยวดีกว่า
เจ็บชิบหายมือแม่งเน่าจัด
สมแล้วที่เล่นนาก้าในเมจิกคือไม่มีตัว support ข้างเลยคือกาก้าอย่างเดียว
เฮ้ยมีนะมีจะด็อกไงล่ะ
เอ้ยมีอีกตัวนึง
อ่าไอตัวที่ว่าเห็นเวทแล้วก็ยกเลยสองหนึ่งหนึ่งกว่าปะ
ใช่ใช่ใช่ตัวเทพเว้ย
สวยคอมโบเลยดิ ไม่วิ่ง
ลงมาจั่วตามจำนวนไอเทมจั่ว
ยกไปหมดแล้วนะคือทำไมมีเทมอีกอ่ะคือเรายกไปหมดแล้วเมื่อกี้
ก็ทำไมอะครับ ได้ชาร์จได้จั่ว
เฮ้ย
มันใส่ร้อยส่วนด้วยเหรอทำไมแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
ได้
มันทำให้ดันเจียนแปดเปื้อนนะ เฮ้ยทำไมมาบ่อยยังครับ มันมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
คุณรับเว็บไหวเปล่า
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวจัดกองก็ปาใบเลสทั้งสนามเปล่า
มีด้วยเหรอ
เออ
เอามีถ้าในโซเออในโซโลกไลน์มีนู่นนี่นั่นจ่ายฟรี
เริ่มครับ
เอาเลยครับ
อ่า ไอ้นี่ไปเลยวะ ครั้งที่สอง
เฮ้ยเจเจโจต่อสู้ G E O
ทำไรทำไร
จัว ไปเลย
ว้าว
อุ้ย ร่าง การป้องกัน
Sonic Mode ยูสองจัวสอง มือต้องดีแน่ๆเลยอ่าฮะ แป๊บนึงก่อนดี
เฮ้ย
เปิดสามถ้ามีแล้วก็อยู่หนึ่งใบมือหนึ่งใบเกตหนึ่งใบดรอปแล้วก็คิวหนึ่งไลท์ มือ เกตดรอปฮิว
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
แล้วก็เซฟิโรต่อ
แล้วก็เซเวโรเลคเชอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดสอง
นี่ได้ใบเลสแล้วใช่ไหมบอกผมว่า
<laughs>
ใช่ไหม
ดีเฟนซ์ตั้งหนึ่งหมื่นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีเคาน์เตอร์ด้วยนะ
เชี่ย
เฮ้ย
กลัวกันหน่อยดิ
ลิงก์กลางระเบิดกลางดูไร
เฮ้ย
ไม่รู้
ไม่โดนเด้งนะ
มา
เสียผลได้ดี
ไม่มีเพนเทจอ่ะ
อ่าระเบิดกลางเอาผมไม่กดโซกาด
มี อ่ะ
ตอนระเบิดกลาง
อ๋อไม่กดโซกาด
อ๋อ
ไม่กดโซกาดก็ปล่อยมันตายไป
แล้วไป ลุก
ไอ้ดับทิปเปิลแล้วเปล่านั่นน่ะ
ทริปเปิลเลยเหรอ ลิงก์กลางดูไล
กี่
ห้า critical
ห้า
critical
แล้วก็ดูหนึ่งไหมหรือว่ารวมดูแล้ว
ดูแล้วดูแล้ว ดูยังเมื่อกี้รับดูยัง
กับห้าเมื่อกี้
รวมดูดหก อีสอง critical
มีดับเบิลไหม
มี
คิดว่ามีดับเบิลเราจะกลัวรุ่นทีรถสอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุก
เอ้ยไม่รุ่นทีดูโซ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาย
เนี่ยโซดับเบิลหาย
อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
ถือว่าทำได้ดี เฮียมือมีแต่ไม้ตายเลยเป็นสปีรอสมาไม้ตายสองใบ
อ่ะตาสองน้องก่อนเลย
ผมเริ่มก่อนนะครับ
เฮ้ยจะสอนดีกว่า
คุณโดน draw
แล้วนี่คืออีอยู่ไหนแล้วอะ
charge
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา ให้
and draw
เฟิร์สเลยไหม
เอามา
ต้องโดดแล้วปะ
ทิ้งไว้หน่อยทิ้งไว้หน่อยจะได้อ่าน
Nice to one
เอฟ ที เค ได้เปล่า
อันนี้
เริ่มเห็นแววเริ่มเห็นแวว เมใจด็อก
ไอ้มาจีด็อกอะ
ทิ้ง เกียร์จัวจัว
นี่คือเรา
แปลกแปลกแปลก เซฟิรอสเลคเชอร์ ลงไปขึ้นมือลงไปเข้าเกียร์
นี่เป็นฟอนนี่จากงานแข่งเหรอ
อ่าใช่
กาก้าบอดี้คอ
ใช่ เฮ้ยนี่จะกรแบบจัดฟลอยอ่ะ
ไม่จำไม่ได้ซ้ำว่าชาร์จเกียร์อะไรไปก็เลยนึกอยู่ว่าชาร์จเฟสไปเปล่าวะ
เฮ้ย
ขายสามใบนะ สองเกตโจสองทิ้งหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
ไว้ซ้ำ เจ็บ
นี่ใบนี้ใช้ตอนขารัดได้เลย
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมตายก็จ่าย
ทิ้งหนึ่ง
ใช่
หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้า
เฮ้ยเตรียมยิงห้าไลท์แล้วเหรอ
ห้า
อ่าห้าเลยเหรอ
นับตัวมันเองเปล่า
ไม่นับกับน้องแล้วแต่น้องนะน้องแบบ นู่นนี่นั่นปะ
ลดที่ลดสอง
เฮ้ย
ไอ้ยาเป็นกูกูต่อโซกาก้าแล้วอ่ะ เออนั่นแหละ
ไปเลย Holy Magic
เฮ้ย
หกไป
ยิงกี่นะ
เฮ้ยไม่เชื่อกับน้องไหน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 
ไม่ยิงไม่ยิงมันต้องเก้า
อ๋อ
น้องน้องไม่เชื่อไม่เชื่อแสดงใหม่ดิ
สับกองได้สองไลท์สองเกต
เอาไม่ได้จั่วน้อง
เอ้ยสองสองไลท์สองเกตสองจั่ว
ขี้โกง
ได้สามอย่างเลยเก่งยังครับ
แน่นอนแน่นอน
ห้าเวเซต ด้านไหนคอมโบที่ขี่วะ
ไม่รู้มึงจบไม่ทันไม่ขึ้นเองอะ
ก็มาแล้วป่ะ
เฮ้ยขึ้นจาก จี ยู แน่ๆเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปิดก่อนไม่ได้เนี่ย
เล่นยากจังครับเรื่องนี้
ใช่ครับพี่เล่นยากมากเลยครับ ไม่รู้ไปหนุนสามขี
โอ้ย
จี ยู จั่ว
ไอ้อย่างนี้น้องกลับตุนตัวเทพอ่ะ
ฮะมีตัวเทพด้วยบนมือผมเนี่ย
เอาเล่นเอากรเล่นเดี๋ยวเขาจะรู้ว่ากรอ่ามีโค้ชไม่ได้
สายสุด
เออจริงจริงคุณอย่าโค้ดดิ
เออ
คุณทำไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย
ไอ้ยา
ไม่ตายไหมไม่มี
อ่ะเดิน เมื่อเริ่มเทิร์นคู่แข่ง
เฮ้ยต่ออีกเหรอ
เฮ้ยต้องหยิบโซอ๋อจังหวะหยิบโซ
หยิบมีด หยิบฮะฮะหยิบโซ่อะไรวะ
เอาไม่ไม่ไม่น้องอะเล่นถูกแล้ว
คิดแป๊บนึงหยิบอะไรดีอ๋อหยิบหยิบโพลีเมจิกขึ้นมือแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็น อะไรดีวะ
เอาไปเล่นผ่านนะ
อ่ะเริ่มเทิร์นนี้
<laughs>
อ่ะ ทิ้งนะ
เฮ้ยจังหวะนี้แบบไม่ถึกแล้วนะเอาเลยเอาเลย
ว้าน้องโคตรเก่งเลยน้องแทรก overturn ได้ด้วยอะ
เฮ้ยมันจังหวะแบบแตะสนามแบบไม่มีอะไรเปล่า มีแน่นอน
จังหวะร้อยก็ไม่อยู่ในสนามอยู่ดีเขาจะทำอะไรได้
ถือว่าคนเชนแน่ดี
<laughs>
เฮ้ยมาจากไหนอะสองอันอะ
บวกที่ดาบได้จัวได้จัว
เฮ้ย
ง่ายจัง
ง่ายขนาดนั้นแหละ
ทำไรอ่ะ
อ่ะ ชาร์จสองจุดสอง
อับราคาดาบรา
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่าเวทมาแล้วในดรอป
อ่าวันนี้เขาเรายันทีไม่ได้แล้วเกมหมดจัดการเลยยาว
ตอนได้เซฟโรเลคเชอร์
เฮ้ย
เปิดสอง ไม่ให้โอกาสเลือกหน่อยเหรอ
มาตัวที่สาม
ๆรอยัลทรีแบบ อุ้ยวันนี้สั่งได้สั่งใจ
แป๊บ แป๊บนึงแป๊บ
อะไรน้องอะไรอะไร
ไอ้แค่โชว์ให้รู้เฉยไม่ใช่หรอก
โอ้ขี้อวดวะ
อ๋อถ้าเดินมาตอนในฝ่ายใช้เวทด้วยนะ
แน่นอน เฮ้ยไม่ใช่ที
อ๋อยังเหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้ใช้เรื่องที
ยังเหรอ
โชว์ให้ดูเฉยว่ามีนะ
พูดเองนะ
อ๋อหุบหุบทันใช่ไหมหุบทัน
แน่นอน หุบทันหุบทัน ให้ลงให้ลงแน่นอนให้ลงคนเราก็ต้องแบ่งปันกันดิ
อย่า
Amazing War
เนาะ เฮ้ยต้องมีแล้วป่ะเป็นถึงเมจิกเลยนะ จอมไม่ไปซ้ำมันหกใบมันยากเหรอ
ก็เริ่มเลย
ก็แค่นั้นก็เข้ามา
ลิงกลางระเบิดกลาง
จังหวะนั้นแหละ จี โอ จากหลุม
เฮ้ย
มีการเด้งแบบครับไม่กันไม่มีการเด้งโดนนะ
บาเรียกันเด้นแมงเทมต้องเด้งอันนี้ให้เสร็จก่อน
เด้งสองจังหวะ
เบรอ
เบอร์
เบรอ มีเบรกกันระเบิดเปล่า
นะ ก็ไม่มีมอนไม่มี
เฮ้ยนี่คุณจะหุบอีกแล้วเหรอ
เราพลาดไปหนึ่งเชียร์อย่างนั้นเหรอ
อ้าวทำไมวะ
เข้าสนาม นำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมืออ่าแบบมอนมีบริการกันเด้งไหม
ไม่มีไม่มี
ก็มันถ้าเกิดมาด้วย จี โอ เด้งทุกใบในสนาม
ได้แค่ใบเดียวไหมอ๋อได้แค่สองใบใช่ไหม
มันถือเป็น จี ยู
อันนี้นับว่าโดนเด้งไหม
นับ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 เลยนับเลย
ยิงสองไลท์ยิงสองไลท์ยิงสองไลท์
ลดสองดาเมจ
เอ้ยไม่ไม่ได้ยิงสองไลท์ดิ
ฮิวฮิว
ฮิวฮิวฮิวสองไลท์เราฮิวไม่ไม่เขาไม่ไม่ต้องยิงเขา คนละทีกันจำผิดนิดหน่อย
แล้วไม่โซกาดเหรอ
เป้าหายเมื่อกี้
เป้าหายเป้าหายลิงก์กลางระเบิดกลาง
อ๋อ
เอาดูดไลท์สองไลท์ไป
อย่างนี้ให้ อย่างนี้ให้สองโซนะ ชุบชุบ
สาม critical penetrate ตีกลาง
ตีเข้าเหรอ
แปดพัน
ก็ถือว่าเก่งดิ
penetrate สอง critical
เฮ้ยน้องน้อง defense เท่าไหร่
defense ตั้งห้าพัน
มันบวกห้าพันด้วยเวทมึงอะ
อ๋อ defense ตั้งหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ๋อ งั้นเหรอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ใช่เวทเซต
เฮ้ย
ทิ้ง
บวกหนึ่งพันด้วย
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
เพื่อ
ลุก
เฮ้ยลูกคู่เลยเหรอ
เออ
ลิงก์กลางระเบิดกลางดูไลท์ เอ้าไม่รับงั้นเหรอ
ไม่โดนปฏิเสธเพราะมันโดนระเบิดไง
ตีสอง critical แล้วก็
เฮ้ย
หมดแล้วจบไปงั้นจบ
แปดร้อย
อย่างนี้อย่างนี้โดนโดนล้ำ
แบบว่า
draw ฮ่าฮ่า
อืม
ทุกอย่างมันสรรหาเราแล้วไปเลยเอเวน ถือว่า perfect กัน ไปเลยช่วงกลาง อีกสักตัว เพื่ออะไรวะ เออต้องทำอะไรวะ ทิ้ง เกียร์จัวจัวในวัน
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ
ใจอยู่สอง
เซฟิโลเลคเชอร์
เฮ้ย
หยิบไปยังวะ โอเค ขึ้นไป
มือหนาแล้วนะแต่ว่าสายเก้าเก้ามือหนาเลย
เปิดสามหนึ่งใบขึ้นมือ
ถือว่าฟาร์มโหด
เกตดรอปฮิว น่าจะครบแล้วไหมหกใบเอ้ยเก้าใบน่าจะถึงแล้วมั้ง
ครบแล้วแหละป่านนี้
ห้า หก ไปยังวะ เจ็ด แปด
มันแค่ไม่ซ้ำกันเก้าใบไม่ต้องติดเผาอ่ะป้อง
แล้วมันจะแปดทำไมวะเฮ้ย
ใช่
แวกเวทเก้าชื่อไง
เวยแล้วเรายังทีไม่ได้ไหมต้องเป็นเผาใช่ไหม
อ่ะ
ไม่ไม่
เวท
ได้เวทได้หมดเลย
เกี่ยว
อ๋อ
อันนี้ซ้ำหมดเลยเหรอเมื่อกี้
เราจะทีรวมไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ก่อน
ทเวนทีอบาคาดาบราไนวัน
อ๋อ
แล้วก็ ไปนะซิฟิลเลคเชอร์ ซ้ำได้แค่แปดเหรอแป๊บนึงแป๊บนึง
เก้าแล้ว
อ่าเราลืมนับไปนี้นี่เองเก้าแล้ว
ยา
โฮลี่เมจิก
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เก็บเก้ายิงสามไลท์
โอ้ยเอ้ยลบสามพอดี
ได้สองเกียร์สองไลท์สองจั่ว
เฮ้ยพี่ทำไมของพี่คนโหดเลยอ่ะ
น่าดีกว่าพี่โอจังอะ
แล้วพี่ทำอะไรได้ พี่ลิงก์ระเบิดน้องแทบตายน้องพี่ยังทำอะไรไม่ได้เลย
ของเราก็แค่นี้แหละก็แบทเทิลเฟสแค่นั้นพอ
ก็มา โอ้ย
ดีเฟน
ตั้งหกพันนู่น
ตี
อ่ะ
จีโวจั่ว เควซ่า
เอ้ยอีกแล้วเหรอ
เปิดซี โอ้โหชื่ออะไรเนี่ย
อย่าบอกนะ
อืม ไม่ใช่มอน ถือว่าทำได้ดี
แล้วไป
เปิดตั้งสี่ไม่มีมอนถือว่าคุณเก่ง ตีข้าง
เฮ้ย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 ลูกอะไรน้องลูกอะไรน้อง
ลิง เฮ้ยนะ มันไม่มีไม่มีมันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีอ่ะ จีโวจากหลุม
เฮ้ยไม่อยู่เลยเหรอ
เฮ้ยตอนประกาศจีว่าต้องอ่าเราจะทีแล้ว
เด้งออบอร์ด แล้วก็
เฉพาะมอนไหม
การดการดการ
การ์ดการ์ดการ์ดมายิงมาเด้งการ์ดโดยเฉพาะฮิวสอง สองคี ดับเบิล สองคี
เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้การตีที่เท่าไหร่นะลืม
ได้
อ่าเกินสามเลยพี่
เกินสามไปแล้ว
ตรงนี้
มีด้วยเหรอ
บัดดี้โบรกเกอร์
โอ้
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 ไม่มีใบอื่นอย่างนั้นนะ หนทางปิดอยู่ไหนวะ
แต่พี่ก็ไม่มีเกรดไว้เรียก item แล้วก็ลำบากเหมือนกันนะนะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ครั้งที่สามนะ
อ่าน้องตีมอนพี่สองรอบก่อนแล้วจากนั้นตีพี่เดี่ยวครั้งที่สองเอ้ยครั้งที่สามแล้วจากนั้นครั้งที่สี่ถึงนั้น
ไอ้นี้คือ อันนี้เหรอ มอน อ๋อ มอนหนึ่งมอนสอง
หนึ่งสองอ่า
ลงมา
อ่าสาม
ยกหมด ตีครั้งที่สาม
อ่าแล้วครั้งที่สี่เอ้ยครั้งที่สามพี่รับไงเหลือเจ็ดพอดี
อ่ากระจอกว่ะ
อืม
อ่า
ผ่านก็ได้ เริ่มเทิร์น หยิบเวท
รอบสามมันยอมลิงก์เองอ่ะ
หยิบเวทจากดรอป หยิบโชว์ให้ได้รู้เลยว่ามีแต่เวทมือ
มีงั้นเหรอ
อาจจะไม่มีก็ได้
โอ้โหเฮีย
ทิ้งอะไรเดียว
พลาดแล้วกู
เอ๊ะ อยากทิ้งการ์ดกากๆวะ มีประมาณแบบดูแป๊บนึง แป๊บนึงผมต้องทิ้งมือก่อน
จวดตามจำนวน item
เฮ้ยแป๊บนึง
ทำอะไรทำอะไร
ผมยังไม่ทิ้งมือจากเทคไอ้ตัวนี้เลย ทิ้งมือก่อนแล้วก็มาตอนร้อย
อ่า เด้งมาเด้งมาหรือปะ
เด้งไอเทม
อ่ะ
เขาจะกับว่าลงมาไม่ได้จั่ว
เออ ก็ ตีข้าง
ตีเหรอ เฮ้ยไม่ แบทก่อน
เยอะ
จับนอน
เยอะว่ะ
จบ
อี draw ชาร์จไป draw ในวัน เกียร์สองเกียร์
เอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เด้งไม่ได้นี่หว่าช่างเถอะ
ตัวหนึ่ง
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ใช่ไอ้ตอนนั้นกัดเด้ง
เออบาเรียเด้งไว้
ไอ้
ไม่
ไม่แต่มันจังหวะลอย
ยา
ไม่แต่จังหวะลอยก็ได้นะ
ไหมอะ
จะเอาจังหวะแปลกๆงั้นเหรอ
ใช่
ก็แล้วแต่
มันได้ไหมปกติได้ใช่ไหม
คงได้มั้ง
เปิดสอง
ก็สร้างมาแล้วนี่
แต่ว่าแค่ตัวมันไม่ได้อยู่ในสนามใช่ไหมปอง
โฮลี่เมจิก
จังหวะที่เอาไว้ cancel การเรียกมอนเอามาใช้แบบนี้เหรอ พี่โกงกันไปไหมอ่ะ
จังหวะลอย แสดงว่าไอ้พวกลงมาต้องเห็นก็ลำบากนะ
ไม่รู้มันคือเหมือนไอ้กรรมการมันเล่นยูกิมากอ่ะแล้วมันเอากดยูกิมันหลอนอ่ะ
มันอยู่ในนี้ยังวะเก้า
จังหวะลอย ต้องไปถามกรรมการแล้วบ้องที่กรุงเทพเราต้องแบบว่าชัด
เออ
กรรมการบอกได้ครับ
ได้ครับได้ครับผมเล่นเมจิกมา
เฮ้ยเก็บเก้ายิงสามไลท์ สองเกมสองไลท์สองยัว เฮ้ยโฆษณาเหรอ
ใช่
ๆเอาขอรีบตีได้อย่างนั้นลูก
แล้ว
มึงก็มี Impact อยู่มึงไม่ใช้วะ
เอออย่าสโลว์เพย์ดิ
ตีก็ได้อะสองขี
เออ
เออ
ปิดคลิปนะ
หนึ่ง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 
ฮะ
ก็น้องแพ้ตอนแรกไง
หนึ่งหนึ่งเหรอ อ๋อนั่นคือเราเล่นเราเล่นกันไปเกมสองเกมเองเหรอ
จำไม่ได้เหรอที่น้องแพ้ ใช่น้องรำแบบว่าอ่านการ์ดทุกอันอ่ะ
ใช่ เออ
เฮ้ยลืมไปแล้วเนี่ย วัด
ตาสามก่อนก่อน กนโดน first turn kill แน่นอนพี่บอกเลย
draw ชาร์จ รอ nice one Several lecture บัดดี้คอไปช่องกลาง โอ้ย เบอร์สามเอ้ย เบอร์สามมาแล้วถูกแล้ว Examine มือ เกียรติดอก สี่ใบอย่างนั้นเหรอ สามเนี่ยวะ สี่ ไปเลยร้อยนาที
เอ้ยไม่พี่เรียกตัวที่สามเหรอ
โอ้โหเพิ่มมาใบเดียวนะ ห้า อืม ลูกดาบคอสไลเทมไม่เกินหนึ่งใบ
ได้
ไม่ลุกนะ พอดีเมจิก ไม่มีแก ปลุกไว้พอดี สองเกียร์จัวหนึ่ง เปใจด็อก ทิ้งมือหนึ่งเกียร์จัวจัว ไม่ขึ้นจุดได้เว้ย
ของกาก้าที่เขานิยมเล่นนี้ก็คือในเมจิกกับดราก้อนแค่นั้นเลยไหมหลักๆอ่ะ
อ่ะใช่
ในคาตานะถือว่าได้รับความนิยมไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ใช่
แบท
มา
สามขี
ชินจิโอ
จีโวจัว จัวสอง แล้วก็ กลับมาเป็นตัวเอง เป็นตัวเรา ผ่านไป
ชักไม่ไหวแล้วนะ
ไม่น่าเลยจ้ะ
นี่ก็ทีเคจริงเหรอครับพี่
อ่ะไม่รู้เป็นที่ดวงน้องครับน้อง
ผมว่าผมก็ไม่ได้ความทุเรศนะพี่
อ่ะ
ตานี้ก็ไม่ได้ความทุเรศนะ
แล้วน้องจั่วไอ้นั่นไม่ขึ้นเองช่วยไม่ได้
ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นเหรอ
ก็มีสองตัว
มีตั้งสองตัวให้เรื่องนะ
อืมแต่น้องจั่วไม่ขึ้นสักตัวไง
เอามาเดี่ยวเดี่ยวอย่างนี้โดนนะโดนนะ
ทำอะไรทำอะไร
ไว้ก่อนละกันไว้ก่อนละกัน
เบอร์สอง
ไอเทมเบาเปิดสามเฉยๆหนึ่งใบมือ ไม่น่า มือ ก็เกียร์ดอก
เริ่มเลย
ถ้าแค่นี้ก็เข้ามา
ลิงกลางระเบิดกลาง สลามโซกาพี่รู้
ดับมีอะไรบ้างขอดูก่อน มีไอ้นี่ไอ้นี่ โอเค G O จากหลุม เป็น โซนิกโหมด ลงมาคิวสองจอสอง
แล้วระเบิดก็ต้องสละโซกาเลยทีนี้
อืม
ลุกออกมาทีนี้ก็
ไม่ก่อนก็สละโซกาขั้นใช่ไหมอะ
ก็ได้แค่ดูไลท์อะ
ตอนขึ้น
เด้งเด้งระเบิดมันต้องเลือกเทคใช่ไหม
ฮะเด้งจากอะไรอ่ะมีเด้งด้วยเหรอ
อ๋อไม่มีเหรออ๋อโอเค
ไม่มี
เฮ้ยใจเย็นจับนอนสองใบ
ใจเย็น อาการเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย
ดีเฟนส์หนึ่งหมื่นห้าพันใช่ไหม
บ้า
ใช่
ใช่หนึ่ง
โอเทิร์น
ถึงกับโอ้เทิร์นเรียนนี่เลย
โอ้ได้ใช้แล้วโอ้เธอแบบจริงจัง
เอาไม่ใช่ปกติทำอย่างนี้กันนะพี่
ก็ต้องทำแบบนี้กันนะปกติ ลิงกลางระเบิดกลาง
เอาใหม่ล่ะ
เพนเทสสอง critical
สลัดโซกาเราไหมอ่ะ ผมไม่สลัดนะเรานี่
ลิงกลาง ระเบิดข้าง
ระเบิดข้างเหรอ
ระเบิดข้าง ดูไลท์
เพนเทส
สอง critical สอง critical
เว็บที่เท่าไหร่ครับนี่บอกผมที
เดี๋ยวนะ ตีครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เป๊ะ
บัดดี้บัก
ใช้ด้วยเหรอ
แน่นอนไม่รู้อยากปาให้เวทมันขู่ครบ
พูดมีเหตุผลจบเหรอ
รอ ใช่รอ เปิดสาม มันอยู่ไหนอีกนะ ไอวัน
อีกแล้วเหรอ
ในที่สุดไหนก็มา ไปแล้ว
มา
ตีกลาง
ลดสอง damage
รถสองเลยเหรอ
แล้วก็ counter attack ด้วย
เดี๋ยวนะ
ยังไงก็ จี โอ ได้เนี่ย
ก็จบต่อสู้ไง
อืม
G O จบ ยกให้ผมนะครับเอาบอล
เอ้ยอีกแล้วเหรอ
คิวไลท์ตามไปที่ยก ให้ยกด้วยไปนั่นแหละ
มอนได้ไหม
ไม่ไม่ได้ยิงไลท์แค่ผมฮิวเฉย สองขี้
ป้องกัน
ดับเบิล
อ่าการตีครั้งที่เท่าไหร่นี่
อันนี้ครั้งที่
ก็
สาม
สามพี่
ครั้งที่สาม
ลดสองเอ้ยลดสาม damage
เฮ้ยเรื่องเป็นรูปสามเหรอ
เฮ้ย
ใช่
เมื่อกี้ double ไปแล้วก็ จี โอ จากหลุม
อีกแล้วเหรอ
แสดงว่าอย่างนี้เริ่มพลาดไหมกูจะใช้ buddy box แบบการเวฟมากกว่าไหม
น่าจะ
ไม่คือมันตีสองคีย์เองโหทำไมพี่ไม่รับ
ก็โคอิมแพกไง
ก็ไม่ตายใช่ไหม
กูไม่ตาย
ไปเลยคุยซะ
ก็
คาเวซ่างั้นเหรอ
เวทล้วน
มันยังไม่เกิดซ้ำสองหรอกผมดูออก เห็นไหมไอ้ตัวที่เราตามหามาโดยตลอดอะ มือ อย่างเดียว โชว์ได้ triple และเพเนเทส
เอ้ย
สามคีย์กลาง ไฟนอลเฟส
มา
ที่เหลือไม่มีใคร ได้ไหมเออ
เฮ้ยโอ้โห
เสียดายไหมเพราะแต่เมื่อกี้ถ้าเกิดบอกให้เวทมันก็เดินไม่ตายเหมือนกัน
ไม่ไม่เพราะไอเทมผมเปลี่ยนให้ใหม่ของบัดดี้บ็อก
ใช่
อ๋อเดินไม่ตาย
เดินใช่ไหมวันนั้นเดินไม่ตายใช่ไหม โอเค